ปวินแจ้งตำรวจญี่ปุ่น กังวลความปลอดภัยหลังเก็ต ชินภัสร์ จากรวมไทยสร้างชาติถือป้ายตามหา กรณีที่ชินภัทร กิจเลิศสิริวัฒนา ผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติ และโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรม ได้โพสต์ภาพทางเฟซบุ๊ก เป็นภาพที่ตัวเขาถือป้ายเขียนว่าตามหาประวิน นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกียวโต และเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง มีข้อความว่า ผมมาดูงานที่โอซาก้าเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนที่อาจารย์ปวินจะโพสต์ข้อความ ดิฉันตัดสินใจแจ้งตำรวจญี่ปุ่น ที่ดูแลคดีดิฉันอยู่ ในกรณีที่นักการเมืองสอบตกจากไทย ถือป้ายตามหาดิฉันที่โอซาก้า ดิฉันไม่สนใจว่านี่คือมุก คือการแซะ หรือแค่ทำคอนเทนต์ แต่ดิฉันคิดว่าความปลอดภัยของดิฉันต้องมาก่อน หลังจากที่เคยถูกทำร้ายถึงในที่พักแล้ว ตำรวจญี่ปุ่นก็ไม่นิ่งนอนใจ เดินทางมาพบดิฉันต้นสัปดาห์หน้าค่ะ ก่อนหน้านี้ปวินเคยถูกชายบุกทำร้ายร่างกายขณะนอนหลับในห้องพักของตนเอง ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2562 ภายหลังมีการติดตามจับกุมชายญี่ปุ่นชื่อทัตสึฮิโกะ ซาโตะ วัย 43 ปี เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ศาลเมืองเกียวโตมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก 20 เดือน ตามความผิด 2 ข้อหาคือ บุกรุกเคหสถานและทำร้ายร่างกาย อย่างไรก็ตามชายคนนี้ให้การปฏิเสธว่าใครเป็นผู้ว่าจ้าง เนื่องจากกังวลความปลอดภัยของตัวเอง ล่าสุด 15 ตุลาคม อาจารย์ปวินได้โพสต์เพิ่มเติม ดิฉันจะพบกับตำรวจญี่ปุ่นสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเก็ต ชินภัสร์ก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้ โดยกล่าวว่าปวินเล่นบทเหยื่อและสร้างข่าวปลอมจนเคยตัว